ฮัลโหลดิวตื่นหรือยังอ่ะ
ฮัลโหล
ข้าวกัน เออเดี๋ยวจะนัดไมค์กับหนึ่งไปด้วย
ได้ได้ ที่ไหน
ที่เกตเวย์นะ
โอเคพอดีเพิ่งตื่นขออาบน้ำแป๊บ
โอเคไปจ้า ฮัลโหลไมค์อยู่กับหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ
ฮัลโหล ว่าไง
ไปกินข้าวกันเราชวนดิวแล้ว
อ๋อได้ได้ได้เจอกันที่ไหนอะ
โอเคโอเคนี่เราเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวเราอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปเลยเจอกันอีก1 ชั่วโมงนะ
เจอกันนะ
โอเคจ้า
หนึ่งหนึ่ง ตื่นไปอาบน้ำไปกินข้าววาชวนมีดิวไปด้วย โอเคเดี๋ยวแต่งตัวแล้วนะโอเค
นั่นมันจะโต๊ะเก่ง
มาแล้วนะดิวยังไม่มาอีกเหรอ
อืมนั่นน่ะสิเอองั้นเดี๋ยวเรา โทรตามนะโอเคโอเค เฮ้ยแกไม่ต้องโทรตามแล้วนั่นไงดิว
มาแล้วนะ
ทำไมมาช้าจังเลยอ่ะ
พอดีว่า กว่าจะหาเสื้อผ้าเจอก็เลยว่าแต่งตัวนะเมื่อกี้ แต่งตัวชิวๆแบบไม่ได้หยิบไม่ได้อะไรเลยนะหยิบมาใส่มั่วๆนั่นแหละ
ดิวเราเข้าใจนะว่าแกแต่งตัวชิล แต่ว่า
ชิวเกินไปนะ ชิวเกินไปแล้ว
งั้นเอางี้สั่งข้าวก่อนแล้วเดี๋ยววันเนี้ยเราขอชวนพวกแกไปกินข้าวที่ห้องเราแล้วกันนะ
ไปดิไม่ได้ไปนานแล้วเนี่ย
ไปก็ได้
แล้วเราอ่ะจะทำให้แกเปลี่ยนเป็นคนใหม่เองดิว
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะ
ไปเถอะ
ห้องไหนอะ
นี่เลยห้องเราห้องนี้ เชิญเลยจ้าเพื่อน
โอเครู้เรื่องโอ้โห
ห้องเรากว้างไหม
ห้องกว้างอยู่คนเดียวเหรอ
แต่ว่า เราอะอยู่คนเดียวเราก็เลยไม่ค่อยได้เก็บห้อง
ถึงว่า
ช่วงนี้เรียนเราเรียนหนักเนาะ
ก็มีแต่ทำ thesis นี่ใช่ไหมวิจัยอะไรอย่างเงี้ย
ดิวเธออะ
อืม
จะต้องเปลี่ยนลุคใหม่แล้วนะทุกคนว่าไหม
ใช่ เพราะไม่งั้นนะอนาคตเธอจะอยู่ในชุดนี้ไม่ได้นะ
ไม่ค่อยได้แต่งตัว
งั้นเอางี้ดีกว่า เราอะยังมีเสื้อผ้า roommate เราอยู่แต่ตอนนี้ roommate เราอะย้ายออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาเสื้อผ้า roommate เราอะมาลองแต่งให้เธอดูแล้วเธอก็ ดูเอานะว่าเธอจะดูดีขึ้นไหม
ดีนะ roommate ยังทิ้งเสื้อผ้าไว้
เดี๋ยวเราเปิดตู้กันก่อน
เดี๋ยวเราเปิดไฟให้นะ
ขอดูหน่อย
เออ
โอเค อันนี้ตู้ใครอ่ะอ๋อนี่ตู้เสื้อผ้าเธอเหรอ
ใช่แล้วจ้า
แต่งตัวติดแต่งตัวชิวๆไง
ชุดนี้ละกัน
ไหน
ชุดนี้ดีไหม
นี่เป็นชุดเลยจ้ะ
ตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่าใช่ปะอ่ะลองดูแล้วกันนะดิว
ถ้าสมมุติว่าเป็นเสื้อยืดกับกางเกงยีนมัน
บิวเสร็จยัง
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนออกมาดูดิ เฮ้ย ดูดีขึ้นนะเนี่ย
เฮ้ยแกเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เห็นไหมดิวดูดีขึ้นเยอะเลย
เออแต่จะให้ดูดีอ่ะต้องถอดแว่นนี่เนี่ย
เออเห็นเนาะดูดีเนาะ
เออดูดีไหม
เออ
เนี่ยการที่แกใส่แว่นนะมันทำให้แกเสียบุคลิก แกอะต้องหาคอนแทคเลนส์อะสีใสๆอะมาใส่นะรู้ไหม
ฉันก็ว่างั้นแหละเดี๋ยวไปซื้อกันไหม
เออไปไหม
ไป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 
แต่ไปชุดนี้ได้ไหม
ก็ต้องไปชุดนี้แหละ
จะไปที่ไหนอะ
ก็นึกว่าจะให้เอาชุดที่เปลี่ยนเมื่อกี้
แกทิ้งอันนั้นไปได้เลย
ลืมเลยจ้ะ
ฉันยกให้ไม่ได้ชุดเนี้ย
ฉันรู้แบบแกดีเนาะ
ก็ใส่ผ้าใบนะ
ดิวเป็นไงใส่คอนแทคอะโอเคไหม
มันก็โอเคแต่แค่มันยังไม่ชินก็เลยว่าอยากได้แว่นคืน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไม่คืนไม่ได้จ้าเปลี่ยนบุคลิกแล้วก็ต้องไปให้สุดจ้า
เราว่าลุคเนี้ยเข้ากับแกที่สุดแล้วดิว
ใช่ปะ
แกเข้าใจไหมเนี่ยที่พวกเราพูดเนี่ย
เข้าใจ
ค่อยๆปรับไป
แต่พอใส่คอนแทคมันก็ดูชัดขึ้นนะแต่มันยังไม่ชิน
แต่แกก็ต้องเข้าใจว่าต้องให้เวลามันหน่อยเว้ย
รู้ไหมว่าทำไงให้ชัด
ทำไง
ทำแบบนี้ไง
ไปไหนมาเนี่ย
ฉันก็จะมานั่งเล่นตรงนี้ไง
หรอแล้วก็กันโหดีใจจังเลยได้เจอ
ฉันเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานอ่ะ
ฉันก็เหมือนกันนี่มันเป็นเราฉันมา
เดี๋ยวไปนั่งคุยกัน แกจำไอ้ดิวได้ปะ
ไม่เจอมาตั้งแต่แบบเราก็คุยกันเลยเนาะ
ฉันว่านะเราโทรตามมันดีกว่า จะได้มานั่งทบทวนความหลังกันด้วย
ให้พี่บอดี้วัด
อันนี้เราหนึ่งนะ
สวัสดีครับ นี่เรียนสายคุณอะไรครับ อ๋อจำได้จำได้ว่าไง
สมัยเรียนอะไหม เออพอดีเรามาเดินห้างแล้วเจอเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ยพวกปลา ก็เลยอยากชวนดิวอะ มาเดินเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยสะดวกไหม
อืมเดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวตามไปนะ อยู่ห้างไหนอะ
โอเคอยู่ที่เกตเวย์อะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวตามไป
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ โอเคจ้า
ครับครับ
เดี๋ยววันนั้นน่ะฉันน่ะได้ข่าวจากบริษัทหนึ่งมาว่าแบบว่ามีแบบอะไรในการเลื่อนขั้นมาเออเป็นใหญ่โตเลยนะแล้วการทำงานเธอเป็นไงบ้าง
ตอนเนี้ยนะฉันน่ะไปทำงานอยู่ที่บริษัททัวร์ บริษัททัวร์ฉันน่ะชื่ออะไรรู้ไหม พระนครทราเวล แล้วเธอล่ะ
อ๋อเราทำงานอยู่ที่มัสลูมทัวร์
อ๋อแล้วเธอล่ะ
อ๋อ เราเป็น organizer จัดงานอีเวนต์น่ะ
อ๋อ
ดีเนาะจบมาก็ได้ทำอย่างที่ตัวเองหวัง
ใช่
เราหาดิวไหม
อืมฉันว่าก็นานแล้วนะ
เราโทรถามนี่ดิวไหมอะ
อ้าวสวัสดีแก
สวัสดีแก
เฮ้ยใช่ข่าวที่เราบอกไม่ได้ที่บอกว่าได้เลื่อนขั้นอะจำได้ไหม
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวแกแต่งตัวดีมากเลยนะเนี่ย
เห็นป้าถ้าทิ้งสภาพเดิมไปนะอย่างเงี้ยสุดยอดแล้ว
คือไปไหนนี่คือแกจะให้เราแต่งตัว งานเหรอ
ใช่แล้วแกทำงานอะไรอยู่เหรอ
ก็เกี่ยวกับบริษัททัวร์เนี่ยแหละแต่ว่าเป็น ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ
เฮ้ย
ก็เลยแบบมีเงินลงทุนแต่งตัวอย่างนี้เลย
ดีอะแกแกดูดีมากเลยแล้วแกมีสาวหรือยัง
ก็ แบบ ศึกษาดูใจกันอยู่
แล้วดีแล้วยินดีด้วยนะ นี่แหละเปลี่ยนแปลงแล้วก็สิ่งดีก็เข้ามาในชีวิตนะ
ใช่ คิดถูกแล้วที่
พอก่อน
แต่ ยังไงวันนั้นเราก็ต้องขอบคุณพวกแกมากเลยนะที่ทำให้เรารู้จัก การปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองเพราะมันทำให้เรารู้ว่าบุคลิกภาพนั้นอ่ะมันสำคัญต่อการดำรงชีวิตมากเลยทีนี้พอได้ตำแหน่งสูงเราก็เลยแบบ ตัดสินใจลงทุนเอา พวกเสื้อผ้าพวกอะไรมาแต่งตัวให้ตัวเองแบบดูเนี้ยบดูดีไปเลยยังไงเราก็ต้องขอบคุณพวกแกมากเลยวันนั้นขอบคุณ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันนั่นแหละ
เพื่อนกันก็ต้องให้สิ่งดีๆให้กัน
ใช่
ไปกันเถอะ
ไปไป
ไปเดินเล่นกันเถอะ
ไป